เป็นตัวมันๆคล้ายๆกับกินหนู กระดูกอ่อนๆ ปีก แบบนี้เลยจ้ะ <laughs> ถ้าว่าฉันน่ากลัววะ ก็ได้อยู่ สดน้ำ อันนี้ก็ คอมันหัวมัน เอาออกซะ หักคอจิ้มน้ำพริก กินเลยค่ะ ใหม่ดูมัน เฮ้ เปื่อยดีขนาด เปื่อยดีมากนะเจ๊ ไม่เลวร้าย ได้ หยอบใจบักโดนหนึ่งว่าสิกล้ากิน อันเธอ เอาละ หนูปะ เกิดมาเขาเคยกินเทื่อแรกเลย เท้ามันจะมีเล็บ ตัวมันๆเธอ เป็นมันๆว่ะ
จากดูคลิปนะครับอึ่งช็อตต้องชิดซ้ายนะครับอึ่งช็อตต้องชิดซ้ายเพราะว่าอึ่งกับค้างคาวจริงๆพูดถึงความเป็นจริงของวิถีชนบทของคนอีสานก็ถามว่ากินค้างคาวเป็นเรื่องปกติไหมก็เมื่ออดีตเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ทุกวันนี้ถือว่าไม่ปกตินะครับเพราะว่า มีพาหะนำโรค นะครับซึ่งทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าโควิดจุดกำเนิดก็คือมาจากค้างคาวเป็นพาหะนะครับก็อยากจะ ฝากเตือนนะครับแล้วก็ผู้ที่ดูคลิปนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณนะครับในการที่จะ ดูนะครับว่าควรจะทำตามหรือไม่นะครับก็สำหรับน้องๆนะครับที่อาจจะสร้างคอนเทนต์เองก็ดีนะครับก็อยากจะให้ ดูว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันจะสะท้อนกับสังคมจะมีพฤติกรรมเลียนแบบหรือเปล่าก็ขอฝากให้เป็นแง่คิดครับขอบคุณครับ